สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีและสวัสดีครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอให้ร่ำรวย เงินทองสุขภาพแข็งแรง รวยรวยรวยครับผม คลิปนี้ไลฟ์นี้วันนี้ผมก็มี ของมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันเช่นเคย นะครับ รับชมกันเช่นเคยนะครับ อีกหนึ่งพุทธคุณนะครับเหรียญครูบาอาจารย์หลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับเหรียญครูบาอาจารย์หลวงพ่อไฉนนะครับ คือเหรียญหลวงพ่อสุพจน์ นะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์ นะครับหลวงพ่อสุพจน์นะครับผมจะให้ดู นะครับ นี่นะครับที่ระลึกอายุครบ หกสิบหกปี ของดีปีหกสิบนะครับหกสิบ นะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวย นะครับเป็นครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน นะครับนี่นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ นะครับอำเภอบรรพตพิสัย นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ถามหากันเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นพุทธคุณนะครับ เด่น เหนียวนะครับตัวนี้นะครับสายเหนียวรู้ดีนะครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยนะครับประสบการณ์เยอะมากเลยตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นรุ่นรุ่นนี้ทันหลวงพ่อเสกนะครับรุ่นนี้ทันหลวงพ่อเสกนะครับ ทันหลวงพ่อเสกอยู่นะครับปัจจุบันณปัจจุบันนี้หลวงพ่อท่านมรณภาพแล้วนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อท่านได้เสกนะครับนี่นะครับผิวเก็บไว้นานจนจะออกลุ้งแล้วนะครับนี่นะครับออกลุ้งสวยมากนะครับอ่ะนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ อีก หนึ่งเหรียญนะครับนี่นะครับผมจะให้ดู นะครับนี่นะครับสวยมากนะครับเหรียญสมิงพรายปฏิหาร นะครับเนื้อซาตินนะครับนี่นะครับเนื้อซาตินนะครับสวยนะครับ นี่นะครับเนื้อซาตินนะครับเลขหนึ่ง สองเจ็ด นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเสือกระโจนนะครับสวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับผมถือว่า สภาพเหรียญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพเหรียญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปาฏิหาริย์เยอะมากนะครับรุ่นนี้ นะครับปาฏิหาริย์เยอะมากนะครับนี่นะครับ มีประสบการณ์แล้วนะครับประสบการณ์ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ พิธีเสกนี่เยอะเลยนะครับเกจิอาจารย์หลายท่านนะครับที่ที่ร่วมเสก นะครับมีแต่เกจิดังๆทั้งนั้นนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับในอีกรุ่นนี้นะครับสมิง เหรียญสมิงพายปฏิหารนะครับนี่นะครับสมิงพายปฏิหาร นะครับเป็นของดีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ถือว่า เป็นที่กำลังนิยมณตอนนี้นะครับอ่ะนะครับ ส่วน นี่นะครับเลื่อนยศนะครับก็ยังเหลือนะครับพญาเสือเลื่อนยศนะครับตัวนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับตัวนี้เป็นเนื้อทองแดง นะครับเนื้อทองแดงสวยๆนะครับทองแดงรมดำนะครับตัวนี้นะครับเหรียญกำลังออกลุ้งแล้วนะครับนี่นะครับกำลังออกลุ้งแล้ว นะครับสภาพเหรียญกำลังสวยนะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นปู่เจ้าสมิงพรายนะครับเหรียญปู่เจ้าสมิงพราย นี่นะครับผิวลุ้งเลยนะครับผิวลุ้งเลยนะครับผิวลุ้งเลยเหรียญนี้นะครับผิวกำลังเป็นลุ้งแล้วนะครับนี่นะครับ ให้ทุกท่านดูนะครับคมชัดนะครับ สภาพด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับด้านหลังยิ่งสวยผิวออกลุ้งมากเลย นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับ คนไหนที่เคยใช้ก็จะรู้ดีนะครับคนไหนที่เคยใช้ก็จะรู้ดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชานหมากหลวงพ่อนะครับเหลือเหลือเยอะไหมเนี่ยเหลือหนึ่งอันมั้งชานหมากนะครับนี่นะครับ เหลืออันสุดท้ายหรือเปล่านะครับ มีตอนแรกผมมีอยู่สองอันนี่แหละนะครับ เหลืออันเดียวนะครับหมดแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับมี เสือนินจานะครับเสือนินจานะครับรุ่นประสบการณ์นะครับประสบการณ์เยอะเลยรุ่นนี้นะครับ มีมาให้ทุกๆท่าน นะครับได้ถามหานะครับที่ถามหานะครับได้ ไปช่างเลี่ยมเพิ่งเลี่ยมเสร็จนะครับเพิ่งเลี่ยมเสร็จนะครับก็ เลยจะเอามาให้ทุกๆท่านได้ดูนะครับเพิ่งเลี่ยมเสร็จนะครับ นี่นะครับเสือนินจานะครับสวยๆนะครับนี่นะครับประสบการณ์เยอะมากนะครับรุ่นนี้ นะครับประสบการณ์เยอะเหมือนกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับเหรียญหลวงพ่อเนี่ยนะครับส่วนมากประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่รุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่น นะครับเป็นรุ่นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นสำหรับต่างชาตินะครับต่างชาติเนี่ย ถามหากันเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับมาเหมาที่วัดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยก็ โอ้โหยี่สิบสามสิบเหรียญเลย นะครับตอนนี้ที่วัด ก็แทบไม่มีแล้วนะครับคือไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเหรียญออกจากวัดไปนานแล้วนะครับ นี่นะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับต่อไปนะครับสภาพนี้สวยๆนะครับเหรียญจริงสวยมากนะครับตัวนี้เลี่ยมนะครับด้านในมี option ด้วยนะครับมีทั้งหนังเสือแล้วก็จีวรหลวงพ่อนะครับ option สวยๆเต็มๆเลย เหรียญนี้นะครับสวยทุกเหรียญนะครับวันนี้ผมมีมาแบ่งไม่เยอะนะครับมีมาแบ่งไม่เยอะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมี มาแบ่งไม่เยอะนะครับด้านหลังนะครับแต่ละเหรียญก็ สวยต่างกันนะครับสวยต่างกัน นะครับ option ก็มีนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่นะครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับใครที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาชมนะครับก็ขอให้รวยรวยๆทุกท่านนะครับสนใจรายการไหนองค์ไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมขอบคุณครับ